โอเคสวัสดีครับเรามา แกะปลานะครับเพิ่งได้รับเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ อันนี้จากมิดคอยฟาร์มนะครับ เป็นปลาที่ผมประมูลนะครับ เป็นปลาโอกอน ตัวเดียวเองนะครับ ผม เป็นปลาโอกอนตัวเดียวนะครับที่ผม ได้มา นี่ครับพร้อมใบเซอร์ นะครับ โอเค โอกาตะนะครับ หัวเนียนสวยนะครับ โอเค ผมก็เตรียมน้ำไว้แล้วนะครับนิดนึง กะว่า เดี๋ยวสักพักก็จะปล่อยลงไปเลยนะครับแล้วก็ ก็ใช้น้ำแค่นี้ครับ เพราะว่าปลามาถึง กลางคืนแล้วนะครับ มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็น่าจะถูกต้องนะครับ น่าจะตรงสเปคมั้งครับ ผมห่วงเรื่องหัวอย่างเดียวนะครับหัวต้องเคลียร์หน่อยเพราะว่าที่ผมประมูลตัวนี้มาเพราะว่าหัวมันจะ เคลียร์ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ ก็ น่าจะประมาณนั้นมั้งครับไม่รู้ฟาร์มเขาดูยังไงผมว่าปลามันเหมือนกันทุกตัว โอเคนะครับ แกะยางออกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะปล่อย ลงในน้ำ ใหม่เลย โอเค ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่เอง นะครับ ตัวเล็กจิ๋วมากเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ว้าวหัวสวยมากเลยนะครับถูกใจมากเลยนะครับ สวยครับสวย ไม่ผิดหวังนะครับตัวนี้ เป็นโอกอนนะครับจริงๆ โอกอนนี่เป็นปลาที่ผม ชอบมากนะครับเพราะว่า เขาเหลืองสวยนะครับ โอเควันนี้วันที่4 กุมภาพันธ์ 2565นะครับเป็นสมาชิกใหม่ในบ่อ ปลาของผมนะครับ ยามาโอกิโอกอนจากโอกาตะฟาร์มนะครับนำเข้าโดยนิมิตคอยฟาร์ม ครับผม ไม่ค่อยออกแสงนะครับ โอเคสวยมาก แจ่มเลยครับ